สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็มีสมาชิกเอาหมี่มาส่งคือเก่าล่ะพี่น้องมื้อนี้ก็ได้เอามาส่งฮอดนามื้อนี้เพิ่นว่าบ่ยายรัตบ่อยู่เรือนเพิ่นก็เลยมาส่งฮอดนาเลยขี่รถมอไซค์มาได้มาจากหัวล่ะมื้อนี้ล่ะ
หัวเหรอห้าจ้ะ ห้าหัว
ได้มาหาหัวมีแต่สีเดียวกันหมดเลยบ่
มีสีเดียวกันเบิดแม่
ไม่ใช่หาหัวสิไล่เบิ่งเงินไปเป็นเงินจักบาท
มันก็ ดูที่ดูสิเนี่ย
ตัดตัวเอา ไปขึ้นไปไล่มีกันทั้งเถียงเฮียนทั้งเฮียน น้องไข่มุกอาบน้ำอยู่นี่เด้อยายไปไล่เงินมีให้หน้ากันเด้อ
จ้า
อาบน้ำอยู่นี่ก่อนนะคะ
จ้า ยายหนูจะขึ้นด้วยอ่ะ
เอาอาบน้ำมันเปียกเล่นอยู่ท่านนั้นละ
อันนี้มีของ
เอามาไว้ว่าถ้ามัดหลังบ่ทันได้มัดอยู่เตียอยู่
อันนี้มีของจ้ะ
ก็ตดแตกไป จับสิจับทางนี้ไว้เก่งเขาหมุนทางเดียวจังซี่
อ๋อมันทางเดียว
เดี๋ยวเรียกกับที่นี่เด้อ จังซี่เขาจับเก่งมาได้ก็ได้เขาจะเอาเนียนได้ก็ได้ ไปเบิ่งมันแค่จังซี่แล้วบัดนี้เอาแต่ มันสิเป็นจังซี่ปั๊บ มันเป็นจังซี่เลย
มันเป็นเล็ก
เดี๋ยวบัดนี้เขานี่เบิ่งหัวมันเบิ่งหัวมันเป็นจังซี่
นี่แม่ไม่เปียไม่เปียก็เห็นหอมแบบนี้
จังซี่ มันก็มัดใส่กันเลยนี่
อ๋อ
ใส่ท่านใดเทิง อ้าวไปมุกเอาแลนไปเล่นพาไปไหมลูก
ยาย จะยัดจำเลยยาย
ยายรัดสั่ง ยายได้ขึ้นมาแทงสีมาก่อน
จ้ะ
มันมีไฟด้วยมันหมุนไปได้ มันไม่ไฟ
ที่หลายเลี้ยใจหัวอันพระท่านมัด
ด้วย
ฮะ
เลี้ยใจหัวชุ่มทรงไปท่านมัด
เหลืออยู่ สองสามหัว เอาสีไหน
คือท่านออกเนี่ย ว่าเป็นน้ำทรงมีเขาเจ้าเอามีมาส่งขายได้ ค่างานน้ำ ผู้นั้นส่งจักบาทจักบาทส่งแบบไล่ไหนไล่ไหนไปเรียกนี่
เป็นสิได้อันสั่งสีมาถือมีขั้นเอาสีไข่ที่เราเป็นสั่งมา
โอ้ย ซุ่มสั่งมีกับบ่สั่งไล่กองแขะบ่สีกองแขะเนาะสั่งไปเลยเนาะ
แม่นว่าสีใดใส่หลายกว่าเก่าใส่หลายกว่ากันจังซี่นะ
สั่งกัน
ซ้ำกันเบิด ว่าสีใดใส่ดูจังซี่ แต่สิสีไทย
สีไทยก็ได้หลายแล้ว
ไปเหรอ
มันต้องสิแม่น สีเขียวสีเขียวสีน้ำเงินสีฟ้าสามสี
อะไร
สีแดงเอามา
แกเหรอ
สีหาสีดำไปจัง
อืมจ้ะ
ต้องซื้อมาเป็นกล่องเลยคันซื้อเป็นกล่องซื้อหลายๆกล่องเลยนะ
จ้ะ
ซื้อบ่ครบสุดครบสีเลยนะ
ครบสี
ก็บ่ได้ซื้อดู แต่สั่งเป็นครบครบชุดเลยก็ได้
อืม สอง สาม
ไปก่อน
เดี๋ยวจะเรียกมันก็ง่ายๆ
จ้ะ
นี่นะ
แม่นแม่
แต่ว่าหมุนมันของกันมันก็ยังดอกมันบายยากมันบ่
แม่น แม่นอยู่เดี๋ยวหาวิธีบ่ถูก
ยายเคลียร์บ่เฮ็ดให้เบิ่งยายเคลียร์อุดในเปีย
เราอั่นบ่ว่างเราไปอยู่ร้านแต่ขายร้านขายหมูจ้ะ ย้อมก็ให้เลาย้อมให้เบิ่งเทื่อเดียว
เดี๋ยวก็กิน
ย้อม จ้ะก็ย้อมเองเลย
นี่ล่ะเก่งดีเนาะ
สีอั่นพวกซุมนี้มันจะติดดีกว่าสีอีกยี่ห้อหนึ่ง
อันนี้ปลาอะไร
สี อันนี้กาช้างจ้ะ
ปลาสั่ง
จ้ะ
นี่ล่ะขึ้นเบิ่งดูเดี๋ยวเราขึ้นเบิ่งดู
โอ้ ไอซิงเกิลไอไอซิงเกิล
สองสามสี่
นี่จ้ะ
ไปถูกอะไรมันเนี่ย
เก่า
ฮะ
เก่า
อะไร
เหลือลายนี้แล้วก็ลายต้นสนจ้ะแล้วก็ลายอิหยังเขาเอิ้นลายอิหยังจ้ะ เดี๋ยวจะได้เขียนชื่อถูก แม่ ลายอิหยังเองจะได้เขียนชื่อถูก
เริ่มว่า
อืม
ได้เอ๋
นาคนก
นาคนก เหลือลายนี้แล้วก็อิหยังนี่ดอกอิหยัง
มานี่
ดอกพิกุล
อันนี้ดอก
ยาย
มึงไปขามแบบว่าข้างสองฟังมันไม่รถมึงไป
ยายพิมพ์เขียนให้หนูหน่อย
ป่าอ่อยเลยมึง
ยายพิมพ์เขียนให้หนูหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิมพ์เขียนให้หนูหน่อยได้
เดี๋ยวยายทำงานอยู่ยายจ่ายเงินให้น้าเขาก่อนค่าหมี่ก่อนลงไปอาบก่อนเลยเดี๋ยวยายจะนั่น
ไม่มันเดือดก็
นาคนก
รวดเดี๋ยวว่า
เดี๋ยวยายจ่ายเงินก่อนอย่าเพิ่งมากวน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสามเหลือสามลายจ้ะ
กินขนมแล้ว
นี่นี่
หมดอายุ
ล็อก800,000นี่ไปได้เฮ็ดไปนั่นนี่
บ่มีนี่แม่บ่ทันได้ส่งมา
ไปพิมพ์
เป็นจั่งใดล็อก 800,000
แม่ ไม่ท้องเสีย
เพราะว่าอัน มือได้เตรียมเขาไปอันที่ธาตุเตรียมเขาไปที่มากที่มากสินะแม่
ไม่อย่างอ่ะ
เตรียมค่อยจะได้เขียนไล่ถือ ล็อก800,000
เดี๋ยวล็อก800,000ท่านมัดก็ล็อก 800,000
ฮะ ฮะ
แม่ว่าได้ส่งให้ไหม
แม่นอยู่บ่
แม่น
แม่
เราโอ้ส่งให้แค่บาทหน่อยแล้ว
จ้าเพราะว่าของเตรียมจะมีต้นสน
ยายเลย
นาคนกแล้วก็ ดอกอิหยังเกาะดอกแก้วติ
ยายกินเลย
ส่งไปเรื่อยๆเดี๋ยวยายส่งไปเรื่อยๆ เดี๋ยว
ซุมนี้เอาสีใดบ่นี่แม่
สิไล่ไปบอกเขาเดี๋ยวสิส่งไปบอก เรื่องซะเดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็จะถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิถ่ายแนวใหม่ให้เบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัตมัดหมี่นำแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ
จ้า
ไปจ่ายเงินแล้วก็ไปตัวเฮา
อะไรแม่
พอดีแล้วอีแม่ก็สิบัดเมียก็สิเอาเมียนำ
เดี๋ยวพี่นะ
อยู่นี่มันก็เย็นเนาะ
เออ บรรยากาศเทิงเถียงนา
ว้าที่บรรยากาศเดี๋ยวคุณน่ะ เย็นสวยๆอยู่
เย็นดี
ตุ๊กแกก็สิไปอยู่หน้าดิ
จนว่าบ่อยากอยู่บ้านเนาะก็มานาเนาะ
ตุ๊กแกก็สิออกไปอยู่หน้าเนี่ย
เออ ไข่หมูก็อาบน้ำนี่ย่างมือย่างเว้นนี่อะนี่
น้ำประปามาหอดไปเลย
บ่ท่านฮอดอยู่
มาไม่
ท่านจกน้ำบาดาลอยู่สั่งเขามาอยู่ มาว่าส่งก็ส่งสองคันไปเนาะ
กลับก่อนจ้ะ
จ้าจ้าส่งให้แล้วก็ สิกลับแล้วพี่น้อง
เอาตะกี้ตามก้นไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนจะพาเลี้ยวหรอก
มาส่งมีก็มาส่งตั้งสองคันบัดนี้
อยากมาทำ
แล้วยายรัดก็สิหาหดต้นไม้ต้นไหนแล้วก็สิเมียคือกันล่ะ น้องไข่มุกบ๊ายบายแม่น้องไข่มุกบ๊ายบายใหญ่เร็วๆบ๊ายบาย โอ้ขับรถเก่งเลยจ้ะนี่แม่เบิ่งดีๆเด้อทางรถทั้งหลาย
ตาก้อนตาก้อนตาก้อน
กลับบ้านแล้วพี่น้อง บ้านยายรัดก็ไปทางพี่ล่ะพี่น้อง ไปทางพี่ก็คง
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ไปทางพุ่นก็ไปได้หลายทางไปทางศรีธาตุทางสามหมอ กาฬสินธุ์ไปทาง ยายรัดก็ไปฮอดบ้านนั้นก็แวะไปทางหันอีกประมาณโลนึงก็ฮอดโอ้เห็นแต่หมู่บ้านอยู่พุ่นพี่น้อง ไปทางพี่ก็ไปทางกุมภาวา อุดรขอนแก่นหนองคายไปทาง ไปได้หลายทาง เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ก็สิถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิ หาแนวใหม่ถ่ายเบิ่งคือเก่าล่ะพี่น้องเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายรัตมัดหมี่นำคือเก่าล่ะค่ะมื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะสวัสดีค่ะ